หนูนามาแล้ว คั่วน้ำหนูนา น่าทานไหมเพื่อนๆ สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้แอดจะพามาทำเมนูคั่วหนูนา นี่หนูนา ขนาดหกขีดนะครับนี่ ตัวหนึ่งยังใหญ่เลยเนี่ย ซื้อมาสดๆเลยครับนี่ ทำกันมาสดๆเลยแล้วก็นี่กระเทียมหอม แล้วก็ข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริกพริกแห้ง ผักชี ต้นหอม กะเพราแดง นี่ เครื่องแน่นๆเลยครับเพื่อนๆนี่เดี๋ยวเราก็จะมา ทั้งโขลกทั้งสับอ่าเนี่ยหนูนาเราก็จะไปสับกันนะแล้วก็พริกเราก็จะไปโขลกกัน มา โขลกพริกก่อนเพื่อนๆนี่ข่านิดเดียวนะครับแล้วก็ตะไคร้ตะไคร้ตะไคร้ แล้วก็พริกแห้ง พริกแห้งพริกแห้งโขลกเลยเพื่อนๆ ใส่พริกสดไปด้วยเพื่อความเผ็ดแซ่บ นะ โขลก นี่ ตามด้วยหอมกระเทียม ไปเลย พอแล้วเพื่อนๆพอแล้ว เดี๋ยวสับหนูก่อนแล้วค่อยไปคั่ว นะสับเลยเดี๋ยวมันรอตัวตอนจบเลย นี่เหตุการณ์หลังสับเสร็จเพื่อนๆมันจะกระเด็นกระดอนเต็มเลยนี่นะ แต่ไม่เป็นไรเราเอาไปผัดเลยนี่ ได้เยอะมากเลยเพื่อนตัวหนึ่ง ไปไป มาเพื่อนๆหม้อเราก็จะเอานี่แหละ ไว้คั่วนี่หม้อแล้วก็นี่พริก ตักออกจากครกสดๆเลย เครื่องแน่นๆเลยนี่ มา แล้วเราก็คนเลคนเลให้มันเข้ากัน รู้จักคนเลปะ มาเอาไปตั้งไฟเลยเพื่อน ไปมา ตั้งไฟ เติมน้ำมันพืชนิดหน่อยกันไหม้แล้วก็เพิ่มความหอมให้กับพริกตอนผัดเนาะ โอเค มา ผัดกันเลยเพื่อน ต้องจับอ่ะ ขวะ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  น้ำล้างครกเทใส่นิดนึง โอ้หอมหอมหอม ผงนัวครับเพื่อนๆผงนัว เติมไปก่อน นี่น้ำปลาร้า อ๋อ พริกไทยพี่น้อง ใบมะกรูดฉีก ลงไปเลย น้ำปลา ปลาปรุงรสอ่า หนึ่งครับพี่ ตอนนี้ก็เติมน้ำเลยครับเพื่อนๆเอาแค่ท่วมพอนะไม่ต้องเยอะ นี่ ประมาณนี้ มานี่แกลูกโดดครับผมใส่หมดเลย วาย เต็ม โอ้หอมมากเพื่อนๆตอนนี้ สุกแล้วก็ผักใส่เลยเพื่อนๆนี่ผักชี ทั้งผักชีทั้งต้นหอมนะแล้วก็ข้าวกะเพราเอาใส่เข้าไป ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ ใส่ได้หมด มา แค่นี้แหละพี่น้องปิดไฟเลยครับ ปิดไฟ จบการแสดง โอ้ตาแซ่บครับพี่น้องคุณนะ มาละอีสานก็มาละ โอ้ ผักครับ ชิมอีก อร่อยกว่าตอนยังไม่ใส่ผักอีก บ่ะโอเคพี่น้องตักใส่ถ้วย ไปทานกันเลยครับ หนูนาคั่วครับสดแล้วครับเพื่อนๆนี่ เป็นคั่วน้ำนะวันนี้ พร้อมทานแล้วครับเพื่อนๆคั่วหนูนาคั่วน้ำนะ นี่ มีน้ำให้สดด้วย หน้าตาเป็นไง อืม ข้าวสวยร้อนๆเนาะนี่ นี่จะเป็นข้าวเหนียวนี่ข้าวสวยของเราอ่าเดี๋ยวจะมาดูเครื่องก่อน จะมาดูหนูนากันก่อน อยากให้เพื่อนๆได้ชิมกันด้วยกันเนาะนี่ ตับตับตับ มีตับด้วย โอ้ย ไม่ไหวแล้วขออนุญาตทานข้าวก่อนเด้อเพื่อนๆขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบาย